เมื่อคราวที่โจโฉทุ่มกำลังทหารเดินทัพออกไปตีเมืองฮันตงฝั่งตะวันตก เป็นเวลาเดียวกันกับที่ซุนกวน ก็นำกำลังทหารนับแสนบุกเข้าตีเมืองฮูโตราชธานี ซึ่งระหว่างทางเดินทัพนั้น ซุนกวนจะต้องผ่านเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองหับป๋า และที่นี่เองได้เกิดยุทธการหับป๋าศึกที่ว่าขัดแย้งเอาไว้ทีหลัง รวมพลังต้านศัตรู เป็นยังไงเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ โจโฉได้คาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า กองทัพของซุนกวนต้องมายกตีเมืองแน่นอน จึงได้วางกำลังไว้ที่เมืองนี้ส่วนหนึ่ง ซึ่งก็เพียงแค่ทหาร เจ็ดพัน นายนำโดยสามขุนศึก มีเตียวเลี้ยวลิเตียนแล้วก็งักจิ้นในความเป็นจริงแล้วนายทหารทั้งสามคนนี้มีภูมิหลังที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะเตียวเลี้ยวกับลิเตียนกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะ กติกาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียงหนึ่งนาที เพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง YouTube AIYARA GEMS ได้เลยค่ะ